BDuck Dopamine Holiday Series ยังไม่มีใช่ไหมล่ะ <laughs> แกะ figure ก่อนดีกว่า BDuck BDuck B จะขายต่อไหม ไม่คิดจะขายแล้วเหรอ ชนะ ซึ่งเซตนี้เนี่ยเขาก็นำมาซึ่งความสีสันสดใสน่ารัก พึงพอใจมาก อะไรอะน้องมากับอะไรอะเนี่ย มันคืออะไรอะทุกคน เออ นี่สีสันสดใสมาก บริเวณ body ที่เป็นใสๆข้างนอกเนี่ยก็จะมีห่วงยางด้วย โนไม่เคยได้ BDuck ที่มี body ใสๆแบบนี้เลย เออ ซึ่งน่ารักมาก มาพร้อมกับหมากฝรั่งทุกคนรู้แล้วมันคือหมากฝรั่งนะฮะ เอาไว้เป่าเอือแหม เป็นเด็กซนๆนะฮะ เคี้ยวหมากฝรั่งเป่าลูกโป่งน่ารักน่ารัก ก็ดูวัสดุแบบพรีเมียมอยู่ ไม่ใช่แบบแป๊ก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 เป็นพลาสติกจ๋าไม่ใช่ และนนจะบอกว่าคอลเลกชันนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลยนะทุกคน ซึ่ง สี่ถึงเจ็ด ตุลาคมนี้เนี่ยเขาก็ได้จัดงาน Exclusive Booth ด้วยที่ ICONSIAM ค่ะ ชื่อว่างาน Loft Art Toy ใครที่เป็นแฟน BDuck อยู่แล้ว หรือว่าอยากจะสัมผัส BDuck ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นรูปแบบไหนบ้าง น่ารักขนาดไหนเนี่ย ก็ไปงานนี้กัน สี่ถึงเจ็ด ตุลาคมนี้ ICONSIAM นะจ๊ะ